ถ้าคุณอยากสร้างธุรกิจที่โตจนกลายเป็นอาณาจักรต้องดู The Founder หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่เบอร์เกอร์ แต่คือคู่มือสร้างระบบธุรกิจที่โคตรจริงจัง ผมแกะมาให้แล้วครับ 5 เทคนิคที่ใช้ได้เลย 1. ฉากเจอร้านแมคโดนัลล์ครั้งแรก เรย์ครอกต้องตกตะลึง เพราะนี่คือร้านที่เสิร์ฟเบอร์เกอร์ได้เร็วที่สุดในโลก บทเรียนแรกธุรกิจที่โตได้ต้องเริ่มจากความแตกต่าง 2. ฉากแผนผังสนามเทนนิส 2 พี่น้องแมคโดนัลล์ฝึกทีมงานด้วยการวาด flow ครัวบนสนามจริง เขาเรียกมันว่า Speedy System นี่คือบทเรียนว่าธุรกิจต้องมีระบบที่ลอกเลียนได้ 3. ฉากต่อสู้กับเจ้าของชื่อแมคโดนัลล์เรย์รู้ว่าแค่ไอเดียไม่พอจะทำให้คุณรวย เขาเลยหาวิธีครองสิทธิ์ทั้งหมด นี่คือบทเรียนว่าความคิดอาจเริ่มธุรกิจแต่ระบบกฎหมายทำให้คุณครองมัน 4. ฉากขายแฟรนไชส์เรย์ไม่ได้ขายร้านเบอร์เกอร์ เขาขาย American Dream ให้กับนักลงทุน นี่คือบทเรียนว่าอย่าขายสินค้าขายฝันที่ตามมาด้วย 5. ฉากนี่คือธุรกิจอสังหา เรย์บอกว่าแมคโดนัลล์ไม่ใช่ธุรกิจอาหาร แต่คือการเป็นเจ้าของที่ดินทั่วอเมริกา นี่คือบทเรียนว่าคนที่ชนะคือคนที่เปลี่ยนเกมธุรกิจไม่ใช่แค่เล่นตามเกม ทั้งหมดนี้คือบทเรียนจาก The Founder เริ่มจากความแตกต่าง ปกป้องไอเดียด้วยกฎหมาย ขายฝันไม่ใช่แค่ของ และเปลี่ยนเกมธุรกิจให้เป็นของคุณ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ธุรกิจของคุณก็พร้อมจะโตแบบติดปีก